เฮ้ย ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นกันนะครับ แต่เราก็จะย้ายกันอีกแล้ว ดูดูดู วันนี้ เราจะเข้าไปข้างในกันทีนี้ แต่ตอนนี้พับ พับที่นอนไม่ได้ครับ
ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักร
เหมือนน้ำพุงเมืองสกลเลยพี่
วาย หันหลังไปดู ชื่อป้าย นี่ไง อ่านดิใช่ไหม
เป็นทอชอ
เอาเหรอ
ใช่
ไปทอชอ
ป้ายสีน้ำเงินอ่ะ
ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ทานไป สิบบาทครับ ตอนนี้สั่งมาแล้วหกครับ
ไม่ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่ไม่หิว อร่อยอร่อยดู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 
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา
เอ้า ทำอะไรอยู่นี่ครับ
มาทำอาหารไม่ใช่เหรอ
โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ สปันครับ หมู่บ้านสปัน บ่อเกลือห่างจากบ่อเกลือมาประมาณเกือบสิบโลแต่ดีแล้วเราก็มากางเต็นท์ต่อเป็นคืนที่สอง นะครับ มีแม่น้ำ อาจจะได้ยินเสียงเบาๆ ตอนนี้ทำกับข้าวแล้วจะ พี่กุ้งทำอะไรบ้างวันนี้
อ่าอันนี้กำลังแกะกระเทียมหมักเนื้อ ทำย่างเนื้อค่ะ แต่ว่ามาถึงสกลแต่ก็ยังไม่ทิ้งลาบก้อย
ก้อยเนื้อค่ะ
ก้อยเนื้อ มาเหนือแล้วไม่ได้กินอะไรเลย
ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นกันนะครับ แต่เราก็จะย้ายกันอีกแล้ว ดูดูดู วันนี้ เราจะเข้าไปข้างในกัน แต่ตอนนี้พับ พับที่นอนไม่ได้ครับ <laughs> พับไงอ่ะพี่พศ เดี๋ยวจะ
สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่แค่อะไรอะไรสักวัน
ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอไปอีกที่หนึ่งน้องไป survey มาแล้ว
เดี๋ยวจะไปดู
เอ survey มาแล้วค่ะเราจะเข้าไปในหมู่บ้านสปัน
ไป survey มาแล้ว ไกลไหมคะ ไกลไหม
ก็ประมาณเกือบสองกิโล
สองกิโล คือไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ คือย้ายจากตรงนี้แล้วไปตรงนู้น
อันนี้เรามาวิวเขาทีนี้เราจะไปวิวทุ่งพร้อมกับภูเขาล้อมรอบอ้อมกอดขุนเขา
นี่ไง เขาไปดูมาแล้ว เราอะตื่นไม่ทันเราอะ
บอกแล้วให้ตื่นสาย
บรรยากาศ บรรยากาศดีก็เลยตื่นสายเนี่ย เรามาทั้งที่เราก็ต้องเอาอากาศบริ
ตัวฉันกับวันและเวลาว่างว่างจะอยู่กับเพลงเบาๆและจิบเบียร์บางๆจะลืมเรื่องราววุ่นวายต่างๆจะหลับจะฝันไปให้ไกลจนถึงดาวอังคาร ขอความสุขเล็กๆไม่มากมายเป็นรางวัลในชีวิตที่วุ่นวายขอพักผ่อนให้พร้อมกับวันต่อไป สบายวันสบายวันฟรีสไตล์ไม่มีระแวงอะไรรบกวนรบกวนทั้งวัน สบายวันสบายวันแห่งสวรรค์ไม่ทุกข์ไม่ร้อนขอนอนทำเพลงปลัดบาดีดา ขอพักผ่อน บอกตัวเองว่าขอพักก่อน พักจิตและใจที่มันไว้อ่อน ไม่ต้องมีใครมาว่า
นี่ตอนนี้เราก็แวะพักจุดชมวิ ดูนะครับ
ค่ะ
ที่สปัน เห็นมองไกลๆไหมครับทุกคนที่พักเรา แต่ตอนนี้ร้านกาแฟหยุดเวลาที่สปันยังไม่เปิด
ยัง ยังไม่
แต่จะ
ปิด
มีร้านใหม่เปิดอยู่ข้างบน
จะไปกินนู่นกันเนาะ
จะไปกินโน่นครับ
ตอนนี้เราแวะถ่ายรูป
สปันดาว ใช่แวะไปดูก่อน
วิวดีมาก หมอกไหม หมอกหมอก เดี๋ยวจะลงไปดูร้านกาแฟนะคะ ที่พัก วิวดีอ่ะ มันมีโอกาสน้อยนะที่จะได้มาเที่ยวจังหวัดน่านหมู่บ้านสปาน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ที่พักดอยอิงดาวครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยมาก มองเห็นอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านสปัน ถ้าใครอยากนั่งโง่ๆถ้าใครอกหัก มานั่งจิบเบียร์ได้นะครับ บอกเลย เป็นอะไรที่แบบดี
ไม่อกหักไม่ได้
ไม่ได้ไม่อกหัก
อ๋อต้องหักอย่างเดียว
ใช่
อ๋อ
มันขึ้นมาไม่ได้ไงมันมันไกล ใช่ครับ
ตัวฉันกับวันและเวลาว่างๆจะอยู่กับเพลงเบาๆและจิบเบียร์บางๆจะลืมเรื่องราววุ่นวายต่างๆจะหลับจะฝันไปให้ไกลจนถึงดาวอังคาร
อ๋อ เรา ออกจากที่พักแล้วนะคะ จะมีส่วนหนึ่งที่ไปกินข้าวรอ แต่เราจะมาถ่ายวิวที่ ดอยอิงดาวรีสอร์ท เราแอบมาถ่ายของเขาที่จริงไม่ได้พักนี่หรอก เนียนเนียน เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของ ตรงที่เราพักแหละ
ลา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  ทำได้เพียงจ้องมองไม่อาจเก็บไว้ ลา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  กลิ่นความหอมของเธอไม่จางหายอยู่ในใจ อยู่ในใจ ลาลาลา ลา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  เจ้าดอกไม้